ในฐานะคาเมนไรเดอร์นี่แหละเอ้ยต่อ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 ยหมัดซ้ายหมัดขวาต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปอีกเอาโล่กัน
ต่อย ต่อยมาเลยต่อยมาเลยต่อยต่อย
ทำไมกูไม่ต่อยที่อื่นวะเนี่ยโอ้ยต่อยต่อยอีกต่อยเอ้ยต่อย
ต่อยมาเลยนี่โอ้โห แรงดีนะเหรอแรงดีนี่โอ้โหบ้าเปล่าต่อยโล่ที่อื่นมีเมียแค่จะไม่ต่อยเอ้าต่อย
มันเริ่มถอยแล้วต่อย ต่อย
โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะปลื้ม
เฮ้ยหลบหลบนี่ต่อยอีกต่อยอือ
ต่อยนะแกนี่ฟันเลยฟันอ่าเฮ้ยฟัน
กลิ้งต่อยต่อยอีกต่อยกูไม่เหลือคำเดียว
ฟันเลยแกเนี่ยเอาต่อยต่อยมาได้เอามีโล่ไม่ต่อยมาต่อยที่โล่เอา
ต่อยนี่เตะเลยเอาใครบอกห้ามเตะนี่กูแย่งดาบแล้วนี่ฟันฟันเออฟันฟันเข้าไปเอ้ยตูม
ฟันเอาฟันแย่งดาบกูเฉยเอาแย่งดาบยา โอ้ โล่แตกโอ้โหแล้วฉันจะเอาที่ไหนกันเนี่ย
แบบนี้ เฮ้ย ได้คำที่ดีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหขี้โกงแท้
นี่เลย ดาบคู่ เอ้ยฟันนี่ฟันเลยฟันอ้าวเป้านิ่งซะงั้นเมื่อกี้ต่อยตั้งนานอ้าว
หน่อยนะแก เอา ทำลายคนไม่มีทางสู้ดาบไม่มีแล้วไม่มีโล่แล้วก็กากใจร้ายใจดำนี่หรอพระเอก
โอ้โหนี่ว่า อืมทิ้งแม่งเลยเกียดใช้
ตายเถอะคำกลิ้ง เอาทิ้งซะงั้นเดี๋ยว
โดด ฟัน
ทิ้งทำไมนะ
ไปชื้อเท
แพงโอ้โหผ่ามาได้
อุ้ย
slow motion ด้วยการ์ดปลิว การ์ดปลิวเลย
โอ้ยการ์ดปลิวของฟรีเก็บแป๊บ โอ้นี่แน่นี่แน่ใบละสองร้อย
เออโอ้เหนื่อย
เคนสกิคุงอ่ะเก็บมาให้น่ะ
โอ้ขอบคุณมาก
อ่ะ
โอ้หาตั้งนานเดี๋ยวไปปล่อยต่อในกลุ่ม
ซี เอส เอ็ม เลยนะ
แกแพ้แล้ว
ไอ้ขี้โกงเอาดาบกูไปใช้แล้วทิ้งเฉย
ว่ายังไงนะ
ฉันจะ
ระวังซะล่ะจะผนึกแต่กลับถูกผนึกซะเอง
แกมันไอ้กากตาก็แดงหัวก็แหลม
ไม่เลยพูดอะไรเยอะแยะน่ารำคาญเบื่อแล้วผนึกทิ้งซะ
ดีไซน์หัวโอ้